สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ วันนี้พี่นุ้ยจะมาแนะนำหนังหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นก็คือ Locked นะคะล่อมาตายค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังในแนวระทึกขวัญที่เขาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ Justice หรือก็คือความยุติธรรมค่ะ พระเอกเรื่องนี้นะคะเป็นโจรที่ไปงัดแงะรถเขานะคะ และปรากฏว่าที่ไหนได้เขาเนี่ยถูกล่อให้เข้าไปงัดแงะนะแล้วก็ติดอยู่ในรถค่ะ โดยเจ้าของรถเนี่ยคือเขาก็วางแผนไว้อยู่แล้วแหละ แล้วก็เจ้าของรถเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามนะคะว่าเฮ้ยถ้าคนเนี่ยมาขโมยของคนอื่นเนี่ยแค่จำคุกหรือว่าแค่เสียค่าปรับอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่สาสมมันต้องโดนอะไรที่มากกว่านี้นะคะและไอ้มากกว่านี้คืออะไรเนี่ยต้องไปติดตามกันในหนังเรื่องนี้แล้วก็ดูว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้หรือไม่นะคะและฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคำศัพท์นั่นคือคำว่า just ตัวเนี้ยมันแปลว่าเพิ่งจะก็ได้ แปลว่าเพียงแค่ก็ได้นะคะ และนอกจากนั้นยังแปลว่ายุติธรรมได้ด้วยค่ะ ซึ่งคำนามของมันนะคะก็คือ Justice ความยุติธรรมนั่นเองค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในอังกฤษติดหนังที่ nuienglish N U I English ค่ะ สวัสดีค่ะ